Off the cuff สำนวนดีๆที่น่ารู้จักแปลว่าอะไรดี สวัสดีครับ คุณนายนะฮะ จาก Topic Academy วันนี้มาพูดถึง off the cuff ซึ่งเป็นสำนวนที่อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ แต่ว่าสาย American English เนี่ยควรจะต้องรู้จักเอาไว้ เนื่องจากว่าเจอได้เรื่อยๆ บ่อยๆ นะครับ ทางฝั่งของภาษาอังกฤษอเมริกานะฮะหรือว่า American English เนาะ ทีนี้เนี่ยเอ่อ American English ซึ่งเป็นหน่วยงานนะครับทางด้านภาษาอังกฤษของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้ให้คำนิยามนะครับของ off the cuff เอาไว้ว่าเอ่อ done without planning or preparation นะก็คือเหมือนแบบทำสำเร็จโดยที่ไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้เตรียมตัวอ่าไม่ได้บวกไม่ได้ลบนะครับหมายถึงว่าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันเสร็จโดยที่ไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้เตรียมตัวมาก่อนอ่ายกตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น My teacher asked me to give a presentation today. I didn't have time to prepare, so I spoke off the cuff. อ่าอย่างเงี้ยนะครับก็คือเอ่อคุณครูเนี่ยก็ได้บอกให้ฉันเนี่ยเหมือนแบบนำเสนองานในวันนี้อ่าอาจจะไม่ได้บอกมาก่อนอาจจะเหมือนแบบเพิ่งมาบอกวันนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็เลยไม่มีเวลาในการที่จะได้เตรียมมันเอ่อมาก่อนอะไรแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยฉันก็เลยพูดมันไปโดยเอ่อโดยไม่ได้เตรียมตัวอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้หยิบเอาไปใช้ได้นะครับหรือว่าถ้าได้เจอได้ยินได้ฟังในหนังในละครอะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะแปลให้ถูกต้องเนาะ off the cuff ก็คือทำสำเร็จโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวหรือไม่ได้วางแผนมาก่อนครับ